ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมบูรณ์ครองผา อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งห้าหนึ่งทับสอง หมู่ห้า บ้านสะพานทอง ตำบลพันพร้าว อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ก็ปกปกติก็มีอาชีพทำสวน หลังจากที่ทำสวนมะเขือเทศ บางปีก็ราคาแพง บางปีก็ราคาถูก แล้วก็เลยมีการทำมะเขือเทศเชื่อเชื่อมแห้ง มะเขือเทศแช่อิ่ม เพื่อเป็นการถนอมอาหารแล้วก็จำหน่าย ตลอดปี เพราะว่าถ้าถ้าเราทำแค่มะเขือเทศมันก็จะหมดหมดหน้ามะเขือ มันก็ไม่มีมะเขือ มันก็ไม่มีสินค้าขาย เราก็เลยหาช่องทางการทำอาชีพโดยการขอขอความรู้จากครูกศนอำเภอศรีเชียงใหม่ ให้มาแนะนำในการทำมะเขือเทศแปรรูป แล้วก็ผลิตภัณฑ์ไข่เค็มที่เป็นสินค้าในชุมชนที่เป็นวัตถุดิบในชุมชนที่เรามีและทำต่อยอดเพื่อเก็บไว้ขายตลอดปี แล้วก็จะรับซื้อจากสวนข้างเคียงที่เขาขายไม่ได้ที่ราคาถูกช่วงที่มะเขือเทศมีเพื่อเก็บไว้ขายตลอดฤดูกาลค่ะ หลังจากที่มีผลิตภัณฑ์มะเขือเทศเชื่อมแห้งของแม่สมบูรณ์แล้ว ก็ได้รับการ
เอ้า
แบบว่าขาย
เอิ้นมาเด้อเนาะคิดว่า
ตามร้านค้าตาม
มันบ่ได้สอด
ตามหมู่บ้านแล้ว ก็ได้รับคำเชิญชวนจาก
เฮ็ดหยังล่ะ
ครูกศนให้เข้าร่วมการขายสินค้าออนไลน์ ขายผ่านเฟซขายผ่านไลน์
คือว่า
ด้วยการสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมแนะนำจากครูกศนอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายค่ะ แล้วพอได้ความรู้ตัวนั้นมาก็มาต่อยอดขายสินค้าได้ได้กว้างขึ้นได้ได้มากขึ้น ได้ขายทั่วประเทศ
บ่ ตั้งแผง
สั่งทั้งทางเฟซทางออนไลน์ทางไลน์จึงมียอดขายเพิ่มขึ้นทำให้
เออมาอยู่จั่งซี้ แทนที่มันสิเปิด
อาชีพมั่นคง
ก็เปิดแล้วมัน
ต่อยอดได้เยอะเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่ได้นำผลิตภัณฑ์ ของแม่สมบูรณ์มาจำหน่ายทางผ่านทางสื่อออนไลน์ ซึ่งได้รับการเรียนรู้และ อบรมจาก ครูกศนอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย ก็ได้มียอดขายเพิ่มขึ้นได้มีการสั่งซื้อทั่วทั่วทั่วประเทศมีการฝากทางมีการฝากของทาง เคอรี่ทาง พัสดุค่ะ ทาง ไปรษณีย์ โดยการสั่ง เพราะเขาเห็นสื่อทางออนไลน์ทาง เฟซบุ๊ก แล้วทีนี้ ยอดจำหน่ายของเราก็เพิ่มขึ้น มีสินค้าส่งได้ตลอดทั้งปี แล้วก็ทำให้ มี การแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากเจ้าหน้าที่หรือนักเรียน จากโรงเรียนต่างๆ จาก ครูครูกศนของต่างอำเภอมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้มา มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กลุ่มอาชีพของแม่ด้วยค่ะแล้วก็ ทำให้ยอดขายยอดจำหน่ายเพิ่มขึ้นแล้วต้องขอบขอขอบคุณ คณะครูกศนอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายที่ทำให้แม่มี มีวันนี้แล้วก็มีที่ขายของและมียอดจำหน่ายเพิ่มขึ้นทำให้ มีรายได้มี มี มียอดจำหน่ายที่มั่นคงนะคะแล้วก็ เจ้าหน้าที่กศนก็ให้การสนับสนุนตลอดมาขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ